สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bitcoin Trader Thailand ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ All Time High กันทุกวันนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ All Time High of the Year นะครับ ของ Bitcoin พุ่งพุ่งไปนี่ก็จริงๆก็ไปแตะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ช่วงนี้นี่ โอ้โห คนโทรศัพท์แล้วก็ส่งเมสเสจมาถามผมเยอะเหลือเกินนะฮะ เจอหน้าใครก็แบบว่าเมื่อไหร่มันจะลงนะ จะได้ซื้อนะครับ เอ่อ หรือเข้าซื้อดีไหมตอนนี้นะครับ รวมถึงเริ่มเริ่มมีแบบไอ้ซื้อเครื่องขุดดีไหม <laughs> โอ้ สัญญาณแบบว่ามันใช้ได้เลยนะ <laughs> ช่วงนี้นะครับ เวลาที่แบบคนทั่วไปเริ่มมาถามเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยจะเริ่มค่อนข้างจับมาเป็นสัญญาณขายฮะ ระดับหนึ่งเลยนะ ทีนี้เนี่ยในเมื่อมันขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ถามว่าเหนือความคาดหมายไหมนะครับ ก็เหนือความคาดหมายในแง่ของ timing นะครับ ไม่คิดว่ามันจะขึ้นภายในปีนี้นะ ในตอนหลายๆตอนเลยนะ สี่ห้า ตอน episode นะที่ผ่านมาของรายการ Bitcoin Trader Thailand เราพูด เราพูดระดับราคาเนี่ยนะฮะ อยู่โซนเนี้ยนะครับ หลายครั้งมากนะครับ ซึ่งถ้าไปดูย้อนหลังได้เลย ผมก็จะมีการลากนะ <laughs> ฟิโบ เอ่อ อธิบายไว้หลายอย่างนะ แล้วก็บอกว่ามันจะย่อ <laughs> ถูกไหมนะครับ ไอ้ตรงมันจะย่อเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้นี่รู้สึกว่าแม่เจอเขาเรียกไงครับ เจอแซวบ่อยนะ ว่าไหนจะย่อให้ซื้อนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะว่าถ้ามันไม่ย่อให้ซื้อนี่มันก็ไปเลยนะ แล้วก็ wave สาม wave สาม ตกรถ wave ไหนก็ได้ อย่าตกรถ wave นี้นะครับ ตกรถ wave นี้มีแต่เขาเรียกว่าไงครับ เสียดายลูกนี้นะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยนะฮะ เริ่มเริ่มละ เริ่มผมรู้สึกได้นะ ผมรู้สึกได้ถึงพลังของตลาดนะว่าคนทั่วไปเริ่มมาถาม ซื้อดีไหม ยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าทำไมมันขึ้นเยอะจังอ่ะ อ่า นะครับ ข้อแรก ข้อสองคือ เฮ้ย ถ้ามันแตะไอ้ สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ย ไอ้ไฮเดิมตรงนี้ของเราเนี่ย มัน มันจะเป็นยังไงต่อนะ ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังกันในแง่ของหลักจิตวิทยาหลายๆอย่าง แล้วก็มองตามความเป็นจริงเนี่ย ในหลักของ technical analysis เนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็น X เขาเรียกว่าเป็นเคสยกเว้นแล้วนะครับ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันจะต้องชนตรงนี้ ชนตรงนี้แล้วย่อลงก่อน แล้วค่อยขึ้นใหม่ สะสมพลังแล้วค่อยขึ้นใหม่ ตอนนี้พี่แกไม่สะสมพลังเลยครับ คือเป็นยานอวกาศ <laughs> เป็นจรวดวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็ฉีกตำรา Technical Analysis หลายเล่ม แต่ เทรนระยะยาวมันก็ยังไม่ผิดนะครับระยะสั้นผิดได้ครับ error เยอะอย่างที่ผมบอกโอกาสจะแบบขึ้นอย่างนี้มีไม่เยอะหรอกครับนะมันจะต้องพักให้เราเห็นหรืออะไรบางอย่างนะครับแต่ในเมื่อมันขึ้นแล้วไม่ว่ากันนะฮะขาครบแล้วด้วยนะตอนนี้นะต้องบอกก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้านับนะห้าเนี่ยครบแล้วนะครับแต่มันจะไปครบตรงไหนแล้วลงเป็น เอ บี ซี ยังไงเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูกันนะอันนี้วันนี้เนี่ยมีข้อมูลหลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะดูสองเหรียญที่คนถามมาเยอะด้วยก็คือ Ethereum กับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับคำถามแรกคำถามแรกก่อนเลยว่าทำไมมันขึ้นนะครับเนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมมีได้พูดถึงการที่โจไบเดนนะครับได้ชนะนะครับตำแหน่งประธานาธิบดีมันมีผลทำให้นะครับการที่จะทำมาตรการ คิว อี แล้วก็การใช้เงินดอลลาร์เนี่ยเพื่อมากอบกู้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีผลสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะเนื่องจากนโยบายหลายๆอย่างของโจไบเดนเนี่ยนะครับมีการกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐด้วยการใช้เงินดอลลาร์เข้ามาเข้ามาโอบอุ้มยิ่งทำยิ่งมีผลดีต่อบิตคอยน์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นกับเงินดอลลาร์เนี่ยใครถือเงินดอลลาร์เท่ากับเสื่อมค่าบิตคอยน์เป็นทรัพย์สินที่พิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีจำนวนจำกัดจริงๆและพิสูจน์ได้ฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีหรอกครับที่อยู่ๆใครจะมาบอกว่าจะพิมพ์บิตคอยน์เพิ่มเข้าไปในระบบทำไม่ได้นะเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยควบคุมด้วยโปรโตคอลนะที่ซาโตชินากาโมโตะเนี่ยนะได้เขียนเอาไว้ครับฉะนั้นเนี่ยพอมันมีความเขาเรียกว่าทนทานต่อการโจมตีทนทานต่อเอ่อภาวะเงินเฟ้อนะครับอะไรที่มันไม่เฟ้อช่วงเนี้ยนะเขาก็ต้องขอมาเก็บไว้ก่อนทำให้เหล่าธนาคารแบงค์นะครับสถาบันทางการเงินต่างๆเนี่ยเริ่มสะสมนะครับบิตคอยน์เป็น asset class ชนิดหนึ่งที่จะมาช่วยนะครับ balance พอร์ตแล้วก็ในพวกพอร์ตของกองทุนไม่ว่าจะเป็น private fund นะครับ hedge fund ต่างๆเนี่ยเริ่มจะมี Bitcoin เข้ามาอยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยไอการที่พื้นฐานหรือปัจจัยของ Bitcoin เนี่ยมันเปลี่ยนไปในแง่ของการที่ได้รับเข้ามาจัดอยู่ในพอร์ตพวกนี้นะครับทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยมันสูงขึ้นเนื่องจากอะไรครับก็ทฤษฎีของหลักการเศรษฐศาสตร์ง่ายๆเลยครับถ้า demand มันสูงนะฮะราคามันก็ต้องขยับ supply มันไม่ทันขุดไม่ทันขุดไม่ทันไม่พอขุดได้น้อยลงด้วยเพราะว่าเราเพิ่งผ่าน Bitcoin halving มาหลังจากเหตุการณ์ Bitcoin halving สองปีนะฮะ Bitcoin ก็จะขึ้นไปดูกราฟ halving ก่อนๆได้นะครับมันก็สื่อให้เห็นอย่างนี้เหตุการณ์นี้จะจบตอนไหนก็ผมคิดว่าปีหน้าครับ ปลายปีหน้าก็ได้นะประมาณสองปี นะครับเราก็จะได้เห็นการพักตัวใหญ่ๆอีกสักรอบหนึ่งฉะนั้นมันอีกยาวไกลและนี่คือขาสาม wave สามยังมี wave สี่รองรับนะ wave สี่เป็น wave ปรับตัวใหญ่ถ้าใครพลาดขาสาม wave สาม นะใครพลาดจริงๆเลยนะที่ผมผมเคยเคยได้บอกนะว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยจากช่วงเนี้ย หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ย ตรงเนี้ยปรับตัวยังไงไม่ทราบโอ้ยไม่ทราบปรับตัวยังไงไม่ทราบ แต่ถ้าเขาขึ้นไปแล้วขึ้นไปขึ้นไปเยอะมากแล้วเนี่ยโอกาสที่เราว่าโอ้เดี๋ยวรอย่อก่อนเราซื้อเนี่ย คุณจะต้องซื้อตอน หนึ่งหมื่นสี่พัน เพราะว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คือหัวของหนึ่งในรอบนี้ นั้นไปไกลตรงนี้นะครับคุมความเสี่ยงดีๆนะครับบางคนซื้อตรงนี้บิตคอยย่อลงมานะครับบอกว่าพอร์ตเสียหายหลายล้านไปคัดขายคัดขายเสร็จดีดใส่หน้า มันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับถ้าเป็นขาขึ้นฉะนั้นใครอยากจะปลอดภัยซื้อแพงหน่อยก็ได้แต่ขอให้มันย่อจริงๆแล้วเข้าอันนี้ก็ไม่ไม่สายนะครับเพราะว่าทำไมครับมันโอกาสที่มันจะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะมันต้องมี เอ บี ซี มา มาขั้นทุกครั้งเนี่ยนะขึ้นยังไงก็ตามก็มี เอ บี ซี มาขั้น ขึ้นมา มี เอ บี ซี มาขั้นมันต้องประกอบกันเป็น sine wave ไม่งั้นมันมันไปไม่ได้แต่ทุกครั้งที่มันลงทุกครั้งที่มันลงจนจบ C แล้วเนี่ย แล้วมันยังอยู่ใน cycle ของขาขึ้นขึ้นเป็นสิบปีลงเป็นสิบปีบิตคอยน์ยังไม่พังครับเพิ่งเริ่ม นะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่จะไปได้ไกลเรามาดูตัวหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือตัวนี้ครับ Dollar Index นะครับ มันมาพร้อมๆกันพวกนี้นะครับสังเกตนะฮะ ใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าสังเกตจากกราฟของ Dollar Index เนี่ยตอนนี้ Dollar Index เนี่ยมันตกลงมาตกต่ำ นะครับ ผมมองว่ามันจะมีการมีออกนโยบายทางการเงินเพื่อที่จะปรับสภาพของ Dollar Index นะครับ Dollar Index เคยตกลงมาในระยะใกล้ๆห้าปีมาเนี่ย เคยตกอยู่มาที่ เลขแปดสิบแปด ช่วงปีสองพันสิบ สองพันสิบแปด นะครับหรือเมื่อสองปีที่แล้วนะหรือจริงๆก็ถือว่าเกือบๆก็สองปีแล้วนะอ่ะสองปี ฉะนั้นเนี่ยจุดที่ Dollar Index อยู่ตรงเนี้ยนะจะสังเกตเห็นว่ามันคือช่วงแนวรับใหญ่ของ Dollar Index เหมือนกันนะ งั้นโอกาสที่ Dollar Index จะดีดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มีสูง นะครับมันก็อาจจะดีดเกิดจากอะไรครับก็อาจจะเกิดจากว่า Bitcoin มันพีคตรงนี้แหละ นะครับแล้วคนก็กลับไปถือดอลลาร์เหมือนเดิม หุ้นอาจจะมีความน่าสนใจเหมือนเดิม อาจจะมีการออกมาตรการบางอย่าง นะครับเพื่อที่จะ balance ให้ดอลลาร์เนี่ยมันไม่พังถามว่าคนฝั่งนู้นน่ะ นะฮะเขารู้ไหมว่าดอลลาร์มันจะพังรู้เขาก็ต้องมีวิธีเลี้ยงนะครับฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์มันลงมาถึงจุดที่ดูนะฮะจุดแนวรับแนวรับนะฮะแนวรับต่างๆตรงนี้นะครับ สำคัญ มีโอกาสตรงนี้เลยนะครับที่จะปั้นดอลลาร์กลับขึ้นไป ข้อต่อมานะฮะ มาดูอีกกราฟหนึ่งประกอบนะครับ ตัวนี้เรียกว่า BTCD ก็คือ Bitcoin Dominance นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ calculate ออกมาเนี่ยนะครับ Bitcoin Dominance ก็คืออะไรครับ ก็คือมัน dominate ตลาดประมาณเท่าไหร่นะฮะ เมื่อสักประมาณเดือนสิงหา เป็นว่าช่วงกลางกลางปีเนี่ย Bitcoin ครองสัดส่วนประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ dominate ตลาด นะครับ ตอนนี้ Bitcoin อ่ะ dominate ตลาดอยู่ หกสิบเจ็ด นะครับ หมายความว่าทุกคนเนี่ยนะฮะขาย altcoin ไปทั้งหมดเนี่ยนะฮะไปซื้อซื้อ Bitcoin หมดเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้สักนิดนึงนะฮะ เราจะเห็นว่า มันก็มาแตะอยู่ในโซนของแนวต้านนะฮะ ถ้าเรามองจากไอแนวแนวต้านตรงนี้มานะ แต่ว่าถึงยังไงก็ตามนะ มันจะต้านยังไงก็ตามเนี่ย มันเพิ่งผ่านแนวรับใหญ่ไอ้ตรงโซนนี้มานะ แต่ตรงนี้คือโซนแนวต้านอันใหญ่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ บิตคอยอาจจะเป็น dominate ตลาดนะอยู่ระดับสัก เจ็ดสิบห้า เหมือนเดิมเนี่ย มีโอกาสที่ altcoin นี่คือจบเลยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยพอมันแตะสังเกตนะ สักอันนี้คือกราฟ day นะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ ถ้าจะว่าไปแล้วเมื่อ สอง วันที่แล้ว สอง วันที่แล้วถ้าสังเกตนะ เราจะเห็นว่าราคาบิตคอยยังขึ้นอยู่ คือถ้าเกิดใครดูราคาบิตคอยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ดูกราฟตัวเนี้ยนะฮะจะไม่เข้าใจ พอมันแตะเสร็จเนี่ยนะฮะเราซูมมาดูใกล้ๆนะครับ มันพุ่งลงเนี่ย แสดงว่ามีการ โยกย้ายบิตคอยเนี่ย ไปทำอย่างอื่นแล้ว ก็เห็นอะไรฮะ Ethereum ขึ้น เห็น altcoin ขึ้น แสดงว่าถ้าตรงนี้แตะแล้วไม่แล้วมันไม่กลับมาแล้วนะฮะไม่ทะลุไม่ตัดใจทะลุมันจะวิ่งลง ถ้าวิ่งลงมาโซนนี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า altcoin party กำลังจะมา บิตคอย น่าจะ sideway คือพัก คือพอก่อนนะครับ หรือลงให้เห็นแล้วดูน่ากลัวแล้วคนขายออกมาแล้วไปถือ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วค่อยไปเข้า altcoin ถึงจุดนั้นนะครับดังนั้นใครตกรถบิตคอยตอนนี้นะฮะแบ่งเหรียญออกมาสัก ห้าถึงสิบ ส่วนนะครับ มาเข้า altcoin นะครับ คุณก็ยังได้สัดส่วนของการขึ้นที่มันดูน่ายังน่าสนใจในต่อจากนี้นะ นะครับ ฉะนั้นมาดู มาดู Ethereum กันนะครับ วันนี้ก็ สัญญาว่าจะดูอยู่หลายครั้งนะแล้วเราก็ดูให้จริงๆ Ethereum เนี่ยจากที่ผมเคยวัดเอาไว้นะ หนึ่ง หนึ่ง สองยอดประมาณเก้าสิบ เก้าสิบ เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม อ่าดูนะ เขาเขามาแตะ ตรงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ประมาณสัก ห้าเจ็ด ห้าเนี่ยยังไม่ยังไม่แตะดีเลยนะ ยังขึ้นได้อีกนะครับ นะ เนี่ยก็มารับอยู่ตรงนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สวยๆนะฮะใครมารับที่สามร้อยตอนนี้ก็เกือบสองเท่าก็ยิ้มได้นะครับแต่ใครมาเห็นตรงเนี้ยไอ้ตรงบริเวณตรงเนี้ยที่เคยพูดไว้นะ เนี่ยในคลิปก่อนๆเลยว่า Ethereum นะฮะตอนนั้นจัด ช่วงประมาณสักสี่ร้อยดอลลาร์นะ Bitcoin เอ้ย Ethereum สี่ร้อยดอลลาร์ตอนนั้นไปออกรายการของ Bitcoin Addict นะ ก็ก็มีบอกว่าให้เข้า Ethereum ไว้นะครับเข้า Bitcoin ด้วยเข้า Ethereum ด้วยแล้วแหละสองเหรียญนี่แหละไม่ต้องมองอะไรใหญ่ขนาดนั้นนะครับ นะก็ ดีมากเลยนะถามว่าไปได้ถึงไหนก็ไปถึงแปดร้อยเจ็ดสิบหกตามฟิโบนี่นะครับนี่ก็ดู ดูแบบง่ายๆนะจริงไม่ต้องดูยากอะไรเลยนะครับอีกตัวหนึ่งถามกันมาเยอะ เอ็กซ์ อาร์ พี มีเคยวาดเคยวาดว่ามันจะพุ่งขึ้นอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> เอ็กซ์ อาร์ พี นี่จะบอกว่าผมผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยจะบอกมันเพิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะ ที่เห็นมันดีดขึ้นมาอย่างเงี้ย หลายคนชอบแซวเหลือเกินโอ้ เอ็กซ์ อาร์ พี นี่เหรียญขยะ <laughs> แต่อย่าลืมนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะว่าเวลาช่วงบูรันเนี่ยช่วงขาขึ้นเนี่ย นี่กระทิงอย่างเดียวที่ขึ้นนะฮะหมูเห็ดเป็ดไก่ขยะก็ขึ้นนะฮะใครจะมาทรงมาแซวเนี่ยนะฮะนี่มันเพิ่งเริ่มเลยนะครับผมพูดเลย เอ็กซ์ อาร์ พี ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เขาลงมาตรงนี้ ครับเท่ากับว่าส่วนตรงเนี้ยขึ้นมาเขามีโอกาสจะลงหนึ่งครั้งแล้วดีดขึ้นไปใหญ่ๆฉะนั้นถ้าเรามองว่าโอ้ไม่เป็นไรจะดงจะดีดอะไรให้อภัยนะ <laughs> นี่นะฮะทางขึ้นนี่นะฮะถึงตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาไทยก็อยู่ที่ประมาณสิบสามบาทนะ ถ้าถ้าจะได้เห็น เอ็กซ์ อาร์ พี สักประมาณสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทนี่ผมว่าไม่แปลก และข่าวของ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยนะครับ ช่วงนี้มันก็มาพร้อมอะไรครับ เหตุการณ์ที่เรียกว่า hard fork นะฮะ คือ เอ็กซ์ อาร์ พี จะมีการ hard fork นะครับแล้วก็มีการแจก airdrop นะครับของเหรียญที่เป็นเรียกว่า governance token นะครับที่ชื่อว่า Fan Network นะครับ โดยที่การจะ hard fork แล้วก็แจกตัว airdrop ครั้งนี้นะครับ นะ ที่ชื่อว่า airdrop ชื่อว่า Spartan Spa Spark พูดผิด Spark Token นะครับอ่านะฮะ ซึ่ง Spark Token เนี่ยนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น governance token นะครับก็เป็นเอาพูดง่ายๆเลยมันออกไข่อะมันออกไข่ ฉะนั้นเนี่ยถือ เอ็กซ์ อาร์ พี ตอนนี้โอ้โห ได้เหรียญอื่นเพิ่มและเหรียญเดี๋ยวจะไป list อีกนะครับก็เชื่อว่าจะมีการนะมีการระดมกันนะฮะปั่นราคากันอีกรอบนะฉะนั้น หลายคนก็มองว่ามันไม่มีความเสี่ยงอ่ะก็ถือไว้แล้วได้เหรียญเพิ่มนะฮะเอาเหรียญไปขายอีกนะฮะโอ้โหรวยไปเลยใช่ไหม และไม่แปลกนะที่ช่วงนี้จะมี demand ในการซื้อแล้วก็ราคาขึ้นนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในการเทรดช่วงนี้นะครับหาจังหวะดีๆหาข้อมูลดีๆนะครับช่วงนี้นี่จรวดเต็มสยามบล็อกเชนเลยนะฮะก็ ก็เอาใจช่วยนักเทรดทุกคนนะครับใครที่บิตคอยน์นี่ติดดอยมาสองปีนะ เชื่อว่านะฮะเชื่อว่าใกล้ใกล้จะเป็นจุดที่ทุกคนจะจะหลุดดอยนะทีนี้มาวิเคราะห์กันอีกส่วนหนึ่งนะส่วนสุดท้ายนะครับว่า ถ้ามันไป สองหมื่น ดอลลาร์จริงๆเนี่ยนะถ้ามันไปแตะตรงนี้จริงๆมันจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนตัวผมมองงี้ครับ เรามาดูไอ้ตอน สองหมื่น ดอลลาร์นะมาดูสังเกตนี่นะ นี่คือหัว ของ all time high ของ Bitcoin นะครับนี่คือหัวมัน สังเกตว่าพอราคามันขึ้นใช่ไหมครับ แล้วมันลงตรงนี้ใหญ่เลยผมมองว่าเม่าที่ซื้อตรงนี้แล้วติดดอยเนี่ย มีระดับหนึ่ง แต่การที่มันลงเร็วๆเนี่ยนะก็ทำให้เม่าใจใจหวั่นนะผมว่าเม่าคัดไปเยอะแล้ว แสดงว่าเอาจริงๆแล้วคนที่ถือเหรียญอยู่ตรงเนี้ย คนที่ถืออยู่ตรงเนี้ยมีไม่เยอะ นะครับมีไม่เยอะ น่าจะน่าจะตัดใจขายไปเยอะแล้ว ฉะนั้นเนี่ยมีคนที่มีคนบอกว่าถ้าถึงตรงเนี้ยแล้วมันจะย่อลงหนักทันทีเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ตามหลักจิตวิทยา สองหมื่น ดอลลาร์มีคนตั้งขายตรงนี้อยู่เยอะคือขายก่อน ขายก่อนเดี๋ยวย่อปุ๊บซื้ออีกรอบคือเหมือนกับว่า ขอกำไรสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆอ่ะ คือรู้อยู่แล้วว่ามันย่อแน่ๆแต่ถามว่าจะทะลุได้ไหมผมว่าทะลุได้ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอมองลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มามองกราฟวีคนะ ดูนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องศึกษา และจำไว้เลยนะเป็นสูตรเลยนะครับว่า ถ้าเรามองกราฟ week แล้วมองดูตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ เจ๋งมากของ อาร์ เอส ไอ ในการดูกราฟ week คือเมื่อ อาร์ เอส ไอ มาแตะ สามสิบ เมื่อไหร่เมื่อนั้น มีโอกาสนะคือ สภาพตลาดจะบ้าจะวอจะงี่เง่าขนาดไหนนะถ้ามาแตะเฉียดสามสิบนี่นะฮะเข้าซื้อนะฮะ มันเหมือนกับว่าจะเป็นจุดจบรอบของขาลงได้ นะครับ สังเกตดูช่วงที่มัน peak นะครับนี่ peak ต่อๆกันหลายเดือนนะฮะตรงนี้ก็มีโอกาสจะ peak ต่อๆกันหลายเดือนนะครับยังมีโอกาสอยู่นะตอนช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ผลักดันให้ราคาของ เอ่อ ตัว indicator อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับลงมาเกือบสามสิบ ก็เป็นจุดที่น่าซื้อ นะครับคือจบเนี่ยคือหนึ่งรอบ ก็คือหนึ่ง สองนี่คือรอบนี่คือสาม สามลงมา ลงมาข้างล่างนี่คือสี่จบรอบสี่ยังมีรอบห้าอีกอันหนึ่งโอ้โหมัน อะไรจะขนาดนั้นนะฮะฉะนั้นปีหน้าปีทองของ cryptocurrency นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมกว้างๆแบบนี้กันด้วยนะครับหลังจากที่วิเคราะห์แบบกิ่งก้านสาขากันมาเยอะนะครับยังไงก็ระวังนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมาครบแล้ว A B C อยู่ข้างหน้า ในในขาเล็กนะครับใครลงทุนระยะยาวๆนะก็อย่างที่บอกซื้อสะสมนะครับ ครับก็ ดูบทวิเคราะห์ดีๆ เขาพูด time frame ไหนนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ช่วงนี้คนเข้ามา Subscribe รายการผมเยอะ แล้วก็เป็นคนใหม่ๆเยอะนะครับ ย้อนขอขอร้องเลยฮะคนใหม่ๆนะฮะ ใครรู้ตัวว่าเพิ่งมาดูนะฮะ ใครรู้ตัวเพิ่งมารู้จักกันนะฮะ ย้อนดูนะครับ ดูคลิปเยอะๆครับ ดูคลิปที่ทำเอาไว้พูดเอาไว้เยอะๆครับ คุณจะได้รู้ว่าเราพูดถึงอะไร นะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามรายการ Bitcoin Trader Thailand กันมานะครับ ปีนี้ปีทอง ปีหน้าปีทองนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำกำไร แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ กด Subscribe กดไลค์นะฮะ แล้วก็ถ้าดีนะฮะ คุณกดแชร์รายการด้วยนะครับ ทุกคนที่แชร์รายการเนี่ยนะ สังเกตนะยิ่งแชร์นะครับ ยิ่งแชร์ ยิ่งได้กำไรจาก Bitcoin นะ <laughs> นะ แล้วเราก็ยังมีคลิปตอนดีๆอีกมากมายนะครับ ให้ติดตามนะครับ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ กำไรเป็นของทุกคนนะครับ